รู้หรือไม่กิจการที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเลียม ปิโตรเคมี ถ่านหิน ถ่านโค้ก และสารเคมีอาจเข้าข่ายเป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ในหมวดที่ สิบสอง ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสะสมหรือขนส่งกรด ด่าง ก๊าซ และปิโตรเลียม ที่อาจก่อให้เกิดการรั่วไหลไฟไหม้หรือเกิดการระเบิด นอกจากนี้การผลิตสะสมหรือขนส่งถ่านหิน ถ่านโค้ก หรือพลาสติก หากขาดระบบควบคุมมลพิษที่มีประสิทธิภาพ อาจปล่อยสารพิษที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการผลิตสี น้ำมันผสมสี สารเคลือบเงา ซึ่งอาจปล่อยสารอินทรีย์ระเหยง่าย ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้สูดดม ไม่เพียงเท่านั้น การผลิตสารเคมีดับเพลิง ดอกไม้เพลิง หรือสารกำจัดศัตรูพืช หากไม่มีการจัดเก็บอย่างปลอดภัย อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการระเบิด หรือการปนเปื้อนสารเคมีในสิ่งแวดล้อม ดังนั้นกิจการในกลุ่มนี้ควรปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย และต้องได้รับการควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่านรายละเอียด เพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะ